เพราะภาษาคือกุญแจสำคัญในการเชื่อมต่อโลก ร่วมถ่ายทอดความรู้เรื่องภาษา วัฒนธรรม และการสื่อสารในรูปแบบที่เข้าใจง่าย ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ให้คุณได้ร่วมเรียนรู้ และพัฒนาการใช้ภาษาต่างประเทศ กับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษา คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ บพิตรพิมุขจักรวรรดิ พร้อมส่งต่อองค์ความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่นแบบเข้าใจง่าย ในรายการ Chit Chat Corner คุยกันสนุกทุกเรื่องภาษาทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต เพราะทักษะด้านภาษาคือสิ่งสำคัญต่อการสื่อสาร
大家好 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการ Chit Chat Corner คุยกันสนุกทุกเรื่องภาษานะคะ โดยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาจากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ บพิตรพิมุขจักรวรรดินะคะ โดยเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะ Innovation for Life วิทยุราชมงคลธัญบุรี เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ โดยในสัปดาห์นี้นะคะ พบกับดิฉันนะคะ อาจารย์ดรพิมพรวัฒนากมลกุลค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และเราไม่ได้มาแค่คนเดียวนะคะ และวันนี้เรามากับรุ่นพี่อีกสองท่านนะคะ ค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนิชภาปันกำเนิดนะคะชื่อเล่นว่าแพรวายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวการันตี ตั้มรุ่งเรืองค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าบีค่ะ
ค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ เราทั้งสามคนนะคะ จะมาชวนคุณผู้ชมผู้ฟังนะคะ ได้มาติดตามเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับการแชร์ประสบการณ์ เปิดประสบการณ์นะคะ คุยเพลินๆกับชีวิตในแดนมังกรนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเพิ่งผ่านในช่วงซัมเมอร์นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ในภาษาจีนเราจะเรียกว่า暑假นะคะ 暑假ก็คือช่วงซัมเมอร์นั่นเอง ซึ่งพี่ๆทั้งสองคนที่มาร่วมรายการกับเราวันนี้นะคะ ได้มีโอกาสนะคะ ได้ไปเปิดประสบการณ์ชีวิตการเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนนะคะ ซัมเมอร์ที่ประเทศจีนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะได้มาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นน่าประทับใจให้กับผู้ชมผู้ฟังรู้ถึงประสบการณ์นะคะ แล้วก็มีการสอดแทรกการเรียนรู้คำศัพท์หรือรูปประโยควลีภาษาจีนที่ได้ใช้จริงในประเทศจีนนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องถามก่อนว่าพวกหนูอะค่ะได้ไปเรียนที่ไหนกันมาคะ ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าพวกหนูได้ไปเรียนที่หลิงหนาน Normal University นะคะ หรือถ้าในภาษาจีนเราก็จะเรียกว่าหลิงหนานชื่อฟ่านตะเอ่อเฉวยเยี่ยนนะคะอ่าอยู่ที่เมืองจ้านเจียงค่ะมณฑลกวางตงหรือกวางตุ้งนั่นเองค่ะ
อ่า ซึ่ง บางคนทุกท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่ามณฑลกวางตุ้งใช่ไหมคะ ในภาษาจีนกลางเราจะใช้คำว่ากวางตง อ่า ภาษาจีนแมนดารินเราใช้คำว่ากวางตงนะคะ มณฑล ซึ่ง ในมณฑลประเทศจีนนะคะ มันจะมีอยู่ทั้ง ยี่สิบสาม มณฑลเนาะ ยี่สิบสาม มณฑล อย่างมณฑลเราจะเรียกว่าเฉิงใช่ไหมคะ เฉิง แปล แปลว่ามณฑล อ่า ถ้าเขตการปกครองอะค่ะ มันจะมีแยกเป็นเขตการปกครองตนเองใช่ไหมคะ เขตการปกครองตนเองมีอยู่ ห้า เขตการปกครอง ก็คือเราเรียกว่าจื้อจื้อ区นะคะ จื้อจื้อ区รวมถึง สี่ เทศบาลนครนะคะ ซึ่งเทศบาลนครเราจะใช้คำว่าจื้อเสียชื่อ ก็คืออย่าง อ่า ปักกิ่งใช่ไหมคะ เทียนจีน อ่า ฉงชิ่งใช่ไหมคะ
ชิ่ง
แล้วก็เมืองเซี่ยงไฮ้อ่า
เซี่ยงไฮ้
ที่เป็นเมืองหลวง เมืองใหญ่นะคะ เมืองท่าที่สำคัญนะคะ แล้วก็ที่เรารู้จักกันดีก็คือเขตการปกครองบริหารเขต อ่า พิเศษนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าเทอเปียสิงเจิ้งชี่ อ่า เรารู้ไหมคะว่าอยู่มีสองเขตมีที่ไหนบ้าง
มีฮ่องกงค่ะ
อ่าฮ่องกงแล้วก็มาเก๊านั่นเองนะคะ
ฮ่องกงมา มาเก๊าค่ะ
อ่า รวมทั้งสิ้นก็จะเป็น สามสิบสี่ เขตนะคะ แล้วพวกหนูได้ไปแลกเปลี่ยนกันมาระยะเวลานานเท่าไหร่คะ
ระยะเวลาที่ไปนะคะสองเดือนค่ะ
โอ้ก็เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวเหมือนกัน คิดว่าน่าจะมีประสบการณ์แชร์มากมาย
ใช่ค่ะ มีประสบการณ์เยอะเลยมาก
เยอะมาก
เยอะ
ค่ะ
ค่ะ
มากนะคะ เราคิดว่าทำไมประเทศจีนมันเป็นอะไร มันมีอะไรน่าสนใจหรือประทับใจที่ทำให้เราอยากเรียน อยากไปเรียนที่ประเทศจีน
ก็ที่ประทับใจแน่ๆก็อย่างที่รู้นะคะว่าประเทศจีนมีวัฒนธรรมมามากกว่าพันปีแล้วก็เป็นหนึ่งในเมืองใหญ่ที่มีเป็นเมืองเศรษฐกิจโลกค่ะแล้วก็มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าล้ำสมัยมากก็ทุกคนส่วนมากก็อยากจะไปเที่ยวนะคะเพื่อไปชื่นชมเมืองนะคะที่มีความพัฒนาแล้วก็มีเทคโนโลยีล้ำๆมาใหม่ๆค่ะ
อืม
ส่วนตัวหนูนะคะก็คล้ายๆแพรวาเลยก็คือจีนมีวัฒนธรรมที่เก่าแก่ใช่ไหมคะแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแล้วถ้าเราได้ไปเรียนที่จีนนะคะเราก็ได้ไปเรียนกับเจ้าของภาษาโดยตรงเลยและที่สำคัญเลยอะค่ะประเทศจีนเป็นแบบประเทศเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยอะค่ะมันก็
ดีนะ ก็คือถือ
ต่อยอดในอนาคตเราได้
ถือว่าเป็นมหาอำนาจ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
รองจากอเมริกาหรือทางยุโรปในปัจจุบันเลยก็ถือว่าเป็นไปได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น อ้าว เราอยากจะทราบแล้วว่าตอนเนี้ยที่หนูๆไปอยู่กันมาสองเดือนเนี่ย เราได้ไปผ่านไปพบเจออะไรกันมาบ้างนะคะ ไปใช้ชีวิตอยู่กันยังไง กินกันยังไงใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็การเรียนการสอนของที่จีนหรือกิจกรรมเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อยากจะถามอย่างประเด็นแรกเลย หนูมีการปรับตัวใช้ชีวิต หนูไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นยังไงบ้างคะ
การปรับตัวก็ไม่ได้แตกต่างจากการที่เราอยู่ที่ไทยมากค่ะเพราะว่าเวลาที่จีนกับที่ไทยห่างกันแค่ชั่วโมงเดียวค่ะแต่ว่าที่รู้สึกว่าจะต่างกันมากคือเรื่องของการเรียนค่ะคือประเทศไทยเราจะพักประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงกว่าๆใช่ไหมคะแต่ที่จีนอย่างน้อยประมาณสองชั่วโมงครึ่งค่ะเพราะว่าเหมือนจะต้องมีการให้คนจีนได้พักผ่อนร่างกายแล้วก็มีนอนนอนหลับด้วยค่ะเพราะว่านอนกลางวันเพราะว่าคนจีนจะเรียนถึงสามทุ่มค่ะบางทีเรียนดึกมากก็จะต้องมีการ save พลังงาน ส่วนเรื่องหอพักที่อยู่ก็ดีหอพักที่อยู่เป็นหอพักนักศึกษาต่างชาติโดยเฉพาะก็จะดีมากค่ะมี สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายไม่ว่าจะเป็นเอ่อเครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าในตัวที่มีอยู่ในห้องอยู่แล้วค่ะแล้วก็จะมีโต๊ะอุปกรณ์อ่านหนังสือไว้สำหรับทำการบ้านเตรียมพร้อมให้ส่วนถ้าวันไหนรู้สึกว่าคิดถึงประเทศไทยจังเลยอยากทำอาหารก็จะมีครัวรวมค่ะที่สามารถลงไปแชร์กันได้แล้วก็จะเจอเออนักศึกษาต่างชาติมากมายก็จะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันตรงนั้นด้วยค่ะ
โอ้ก็ถือว่า อ่า สิ่งอำนวยความสะดวกก็ค่อนข้างจะครบครบครันนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่แพรวามีได้เอ่ยถึงนะคะว่าประเทศจีนมีการนอนพักกลางวันเนาะ เพราะว่าเนื่องจากของเขาระยะเวลาการทำงานช่วงบ่ายจะค่อนข้างนาน ซึ่งในภาษาจีนเราจะใช้คำว่าอู่ซิวนะคะ อู่ซิว ก็คือการพักกลางวัน หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าซุยอู่เจี้ยวก็ได้นะคะ ซุยอู่เจี้ยวก็คือการนอนพักผ่อนตอนช่วงกลางวันหรือบ่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็หอพักนักศึกษาใช่ไหมคะ ต่างชาติ อ่า คำนี้จะต้องจำเลยเนาะ สำหรับคนที่จะไปแลกเปลี่ยนหรือไปเรียนต่อที่จีนก็คือคำว่าหลิวเสวียเซิงใช่ไหมคะ หลิวเสวียเซิงก็คือนักศึกษาต่างชาตินั่นเอง
ต่างชาติ
สู้เช่อก็คือหอพักนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราจะไปหอพักนักศึกษาต่างชาติอย่างเงี้ย อ่า ก็ต้องบอกว่าหลิวเสวียเซิง
โซเชียล
สู้เช่ออ่า 怎么走อย่างเงี้ยนะคะ ไป ไปอย่างไร อ่า รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า บอกว่ามี ตู้เสื้อผ้าเอ่ย มีโต๊ะเอ่ยใช่ไหมคะ อ่า อย่างตู้เสื้อผ้าในภาษาจีนเราจะใช้คำว่าอีกุ้ย อ๋อ อีกุ้ยใช่ไหมคะ
อีกุ้ย
อ่า หรือเครื่องซักผ้าเราจะใช้คำว่า ซี อีจีใช่ไหมคะ
อีจี
ซี อี จี อ่า เครื่องซักผ้า หรือบอกว่าถ้าอยากทำอาหาร อ่า เรามีครัวสาธารณะที่ ที่ทำร่วมกัน เราใช้คำว่ากงย่งฉูฝาง ใช่ไหมคะ กงย่งฉูฝาง ก็คือ ห้องครัวที่ใช้ร่วมกันแบบสาธารณะนั่นเองนะคะ อ่า เรารู้เรื่อง อ่า การที่อยู่และทีนี้การกินนะคะ จริงๆอาหารจีนก็ถือว่าการกินอาหารจีนก็ถือว่าได้รับความนิยมเป็นที่รู้จักเหมือนกัน
ใช่
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าหนู อ่า อาหารการกินที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
อย่างในมหาลัยของเราอะค่ะเป็นมหาลัยที่ค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ใหญ่พอสมควรจึงมีโรงอาหารทั้งหมดสามโรงอาหารค่ะซึ่งเป็นสามโรงอาหารที่เป็นโรงอาหารที่ค่อนข้างใหญ่เลยมีสามชั้นด้วยสองชั้นด้วยก็จะแยกเป็นโซนด้วยค่ะแล้วก็อย่างมื้อเช้าอะค่ะก็จะพวกเราก็จะไปกินโรงอาหารที่ใกล้กับหอมากที่สุดก็คือเขาก็จะขายเป็นพวกอ่าซาลาเปาน้ำเต้าหู้มันโถหรือว่าจะเป็นพวกบะจ่างนัวหมี่จีอะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนมื้อกลางวันเราก็จะอาจจะขยับไปไกลนิดนึงเพราะว่ามันจะมีอาหารที่หลากหลายเพิ่มขึ้นก็คือจะแบ่งเป็นโซนมีทั้งอ่าอาจจะเป็นโซนข้าวค่ะโซนก๋วยเตี๋ยวหรือว่าจะมีโซนเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดด้วย
อ่า ก็จริงๆอาหารเช้าเท่าที่ฟังดูก็จะคล้ายๆกับของไทยใช่ไหมคะแต่ว่าก็จะมีรูปร่างลักษณะแตกต่างไปนิดหน่อยเนาะ
ไทยใช่ค่ะ ต่าง
อย่างเมื่อกี้มีพูดถึง อ่า ขนมปังใช่ไหมคะ ภาษาจีนเราจะใช้คำว่าเมี่ยนเปาเนาะ เมี่ยนเปา อ่า ซาลาเปาก็คือเป้าจื่อ เป้าจื่อ ส่วนปลาท่องโกนะคะ อาหารเผื่อถ้าใครไปแล้วแบบว่า ฉันอยากจะกินเนี่ยเรียกไม่ถูก อ่า จะใช้คำว่า โหยวเถียว ใช่ไหมคะ โหยวเถียว อ่า ซึ่งปาท่องโก๋จีนก็คือจะใหญ่และยาว
ยาวมาก
ยาวมาก
มากเออ กินคนเดียวไม่
อืมไม่
ไม่ไม่
ไม่น่าหมด
ไหว
ไหว
อ่า ใช่ไหมคะ รวมถึงน้ำเต้าหู้ อ่า เราจะเรียกว่าโต้เจียงนะคะ โต้เจียง อ่า รวมทั้งเมื่อกี้ที่เพื่อนน้องบีบอกไปแล้วนะคะ ก็คือนั่วหมี่จี ถามว่านั่วหมี่จีคืออะไร ก็จะคล้ายๆบะจ่างในประเทศไทยนั่นเอง
ใช่
ใช่
นะคะ เป็นข้าวเหนียวห่อ อ่า อยู่ใน
ใบ
อ่า ใบใบบัว
ใบบัว
บัว
อ่า นะคะ แล้วอาหาร อาหารจีนเป็นรสชาติเป็นยังไงบ้าง
รสชาติอาหารจีนก็ถ้าเอาเรื่องความเผ็ดก่อนแล้วกันนะคะก็อย่างเช่นถ้าประเทศไทยเราจะมีความแบบเผ็ดแบบแสบๆใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าประเทศจีนเราจะเผ็ดแบบชาๆกินเราก็รู้สึกว่าชาปากอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าเป็นพวกเมนูต้มเมนูทางค่ะก็จะค่อนข้างที่จะจืดมากถ้าเป็นคนไทยเราอาจจะต้องเติมน้ำตาลหรือว่าเติมเกลือลงไปเพื่อเพิ่มสีสันให้รสชาติมันเออเข้าเข้าปากเรามากขึ้นส่วนเมนูผัดก็อย่างที่รู้กันว่าประเทศจีนจะกินมันนิดนึงถ้าคนไหนที่ไม่ชอบก็สามารถหลีกเลี่ยงไปเมนูอื่นได้เพราะว่าบางเมนูก็ไม่ได้มันขนาดนั้นแต่ว่าอร่อยทุกเมนูค่ะก็ถ้าใครชอบก็สามารถไปซื้อกินได้ค่ะ
โอ้ ดู ดูแล้วน่า กลับมาน่าจะแบบว่า
อ้วนโตค่ะ
<chuckles> อ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นใช่ไหมคะ
สมบูรณ์
เพราะว่าเนื่องจากอาหารมีรสชาติที่อร่อย
ใช่
อ่า
ใช่
ใช่ค่ะ
อย่างหม่าล่าเนาะ
หม่า
ใช่
ที่ที่คนไทยก็น่าจะชอบ
ล่า
อ่า ใช่ไหมคะ อ่า แล้วคิดว่าอยากให้ลองแนะนำหน่อยสิว่าเมนูที่ไปประทับใจแบบไปแล้วฉันจะต้องกินที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย อ่า
ก็ที่ไปแล้วนะคะที่ไปหนูอ่าจะมีจ้านเจียงค่ะมันจะมีของขึ้นชื่อเลยก็คือป่ายเชียจีค่ะตัวเนี้ยจะคล้ายๆไก่ต้มน้ำปลาเนื้อเขาจะจุยซี่อ่าอร่อยมากอันนี้แล้วก็จะมีชาเซาอันนี้ต้องถามแพรวารสชาติสุดยอด
ใช่ รสชาติจะคล้ายๆอารมณ์คือหน้าตามันจะเหมือนหมูแดงนะคะแต่ว่าความจริงรสชาติอารมณ์เหมือนหมูย่างบ้านเราแล้วก็เพราะว่ากลิ่นเครื่องเทศจะค่อนข้างหอมกว่าหมูแดงบ้านเราใช่
ใช่เหมือนหมักเข้าเนื้อไปไหนแล้ว
ใช่
อืม
แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ไปแล้วห้ามพลาดก็คือชาวยาค่ะเป็นคล้ายๆเป็ดย่างบ้านเราแต่ว่าเขาหนังเขาจะกรอบค่ะแต่ว่าเนื้อเขายังมีความนุ่มแล้วก็สัมผัสรสชาติจะอยู่ในเนื้อเลย
โอ้โห นี่พูดถึงเมนูน่ากินทั้งนั้นเลย
ท้อง ใช่
เริ่ม เริ่มท้องเริ่มร้องขึ้นมานิดนึงแล้ว
เราเริ่มหิวแล้ว
อ่า นะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารจีนของกวางตุ้งเนาะ ที่ที่ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เวลาเราไปเราก็แนะนำจะให้ไปทานเนาะ ก็คือมีไปเชียจี อ่า ไปเชียจีก็อย่างที่บอกไปแล้วเหมือนคล้ายๆ คล้ายๆไก่ต้มน้ำปลาบ้านเราเนาะ กับชาชาวที่บอกว่าจุยซี่อร่อยมาก อ่าหมูแดงเนาะ
ใช่
กับชาวยาใช่ไหมคะ ชาวยาก็คือเป็ดย่างนั่นเอง
ชาวยา
ก็โซนอาหารกวางตุ้งอะค่ะ จะคล้ายๆกับประเทศไทยเนาะเพราะว่าประเทศไทยก็อยู่ติดกับทางใต้ของประเทศจีน
ไทยใช่
ก็จะค่อนข้างได้รับอิทธิพล มานั่นเองนะคะ อ่า แล้ว แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่อยากไปโรงอาหาร เราขี้เกียจมากเลย วันนี้ฉันอยากจะนอนอยู่ที่หออย่างเงี้ย
อันนี้จะเกิดกับหนูบ่อยมากก็ถ้าหนูอยู่หอใช่ไหมคะหนูก็จะสั่งไวไมค่ะคือสั่งอารมณ์เหมือน
เออ
GrabFood บ้านเราให้มาส่งค่ะก็จะมีแบบสะดวกสบายมากเพราะว่าที่ประเทศจีนอย่างไวไมเนี่ยคือถ้าหอพักนักศึกษาต่างชาติเนี่ยข้างหน้าค่ะจะมีตู้ล็อกเกอร์ให้คนที่เป็นพนักงานค่ะสามารถเอาอาหารเราไปใส่ไว้แล้วพอเรารู้ว่าอ่ะมาถึงแล้วเราก็ลงไปสแกนแล้วตู้ก็จะเปิดออกเราก็รับอาหารแล้วก็ขึ้นหอพักได้เลยค่ะก็สะดวกสบายมากๆ
อืม ซึ่ง อ่ะ เมื่อกี้เพื่อนมีพูดถึงคำว่าไหว้ไม้ใช่ไหมคะ ไหว้ไม้ก็คือเหมือนการสั่ง delivery นั่นเองนะคะ เหมือนสั่ง Grab สั่ง ไลน์ แมน อย่างบ้านเรา แล้วปกติที่จีนนะคะ เขาใช้แอปไหนดี ถ้าสมมุติแบบคนจะไปจีน ฉันอยากจะสั่งอาหารอย่างเงี้ย
จริงๆมีหลายแอปมากๆเลยค่ะแต่ว่าที่เป็นที่นิยมหรือว่าที่หนูใช้บ่อยสุดๆก็จะเป็นเหมยถวนค่ะตัวเนี้ยจะมีเป็นรูปจิงโจ้สีเหลืองๆอะค่ะ
เออ อ่า ก็ถ้าใครสนใจที่ไปเรียนต่อหรือไปประเทศจีนใช่ไหมคะ ไปเที่ยวก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้ ซึ่งพวกแอปพลิเคชันนี้มันก็สามารถใช้ผ่านมินิโปรแกรมเนาะ
ใช่ค่ะ
ของ WeChat
ต้อง อ่า ของ WeChat หรือของ Alipay ใช่ไหมคะเพราะว่า
โอเค ใช่ค่ะ
อ่ะ อยากให้เล่าประสบการณ์การไม่ใช้เงินสดสังคมไร้เงินสดของเขาหน่อย
ประเทศจีนนี่ถือว่าเป็นสังคมไร้เงินสดแบบจริงๆเลยค่ะเพราะว่าอย่างไปถึงเราเงินสดนี่ถ้าจะใช้คือต้องห้างใหญ่หรือว่าร้านค้าใหญ่ๆจริงๆเขาถึงจะรับส่วนมากก็จะใช้เป็นจื้อฟู่เป่าหรือเวซินในการสเอ่อสแกนจ่ายอะค่ะคือสาวไปซื้อของก็สาวเอาค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยล้ำสมัยมากถ้าอย่างบางเมืองที่ใหญ่จริงๆอย่างตอนที่ไปคือมีโอกาสได้ไปกวางโจวใช่ไหมคะก็บางทีใช้แค่สแกนหน้าแค่เขาเห็นหน้าเราก็คือตัดเงินออกไปได้แล้วหรือว่าแค่เอามือยื่นไปก็สามารถสแกนลายนิ้วมือก็ตัดเงินได้แล้วโดยไม่ได้ต้องพกโทรศัพท์ค่ะถือว่าเป็นสังคมไร้เงินสดอย่างแท้จริงเลยค่ะ
เออ
ไฮเทคสุดๆ
อ่าไฮเทคสุดๆนะคะเป็น cashless society ซึ่งคำนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ในภาษาจีนเนาะ เราจะใช้คำว่า อูเซียนจินเช่อฮุยนะคะ อูเซียนจินเช่อฮุย ก็คือสังคมไร้เงินสดนั่นเอง โดยเมื่อกี้ เวซินนะคะ เวซินก็คือ WeChat นั่นเอง อันนี้ต้องจำสำหรับคนที่จะไป ไปใช้ชีวิตที่จีน หรือ จือฟู่เป่า ใช่ไหมคะ จือฟู่เป่า ก็คือ Alipay นั่นเอง ที่เป็นสัญลักษณ์สีน้ำเงินน้ำเงิน อ่า สังเกตได้ง่ายๆนะคะ แล้วนอกจากการ อ่า อยู่กินใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราจะเดินทางล่ะคะ ปกติเราเดินทางกันยังไงบ้าง อืม
การเดินทางหลักๆนะคะถ้าที่จ้านเจียงก่อนจ้านเจียงจะมีเอ่อโกก้งชี่เชอแล้วก็จะเป็นต่าเชอเอาค่ะก็จะสะดวกสบายมากๆแต่ถ้าสมมติว่าอยู่ในมณฑลกวางตุ้งเลยใช่ไหมคะเราอย่างตอนนั้นที่หนูจากจ้านเจียงจะไปกวางโจวหนูได้นั่งเกาเถี่ยค่ะก็นั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงก็คือไปที่กวางโจวก็สะดวกสบายมากถ้าก็ขึ้นอยู่ราคาด้วยค่ะถ้าสมมติว่ายิ่งแพงเวลาระยะเวลาก็ยิ่งน้อยลงตอนนั้นสมมติหนูไปสามชั่วโมงถ้าสมมติว่าแพงขึ้นกว่านั้นก็สองชั่วโมงค่ะในการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็ถ้าไปที่เมืองใหญ่ก็จะมีเอ่อตี้เถี่ยค่ะในการเดินทางก็ค่อนข้างที่สะดวกมากคือจะไปไหนก็ตี้เถี่ยครอบคลุมทั่วทั้งเมืองเลยค่ะ
อ่ ก็คืออย่างที่เมื่อกี้เพื่อนพูดว่าอ่ามีกงก้งชิเชอหรือเราเรียกว่ากงเจียวเชอนะคะก็คือรถเมล์สาธารณะแล้วก็ตี้เถี่ยก็คือรถไฟใต้ดินนั่นเองส่วนการตาเชออ่าตาเชอก็คือการเรียกรถเหมือนเรียก Grab บ้านเราอะค่ะอ่าซึ่งเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะคะผ่านแอปพลิเคชันก็จะคล้ายๆกันเรียกผ่านแอปพลิเคชัน WeChat อ่าหรือ Alipay ก็ได้อ่าแล้ว มาเข้าประเด็นแล้วเวลาเราไปเรียนที่จีนนะคะระบบการเรียนเราเขามีการเริ่มเรียนกันกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ที่หนูไปเรียนนะคะจะเริ่มเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยก็คือเราจะเดินทางแปดโมงเช้าด้วยที่บอกไปข้างต้นนะคะมหาลัยใหญ่มากก็อาจจะมีถ้าอยากออกกำลังกำลังกายหน่อยก็สามารถเดินได้หรือว่าที่มหาลัยของเราจะมีเซี่ยวเชอด้วยคอยรับส่งนะคะแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่ เพื่อนๆนิยมใช้กันมากๆเลยก็คือจะเป็นเตี้ยนตงเชอก็คือเราใช้ WeChat อะค่ะสแกนจ่ายปุ๊บแล้วเราก็บิดไปได้ที่
สแกนจ่าย
อืม
ตึกที่เราอยากจะไปได้เลย
เอ่อก็คือ
ใช่ค่ะ
ในในพื้นที่แคมปัสมันจะค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นเดินก็อาจจะไม่ทัน
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าตื่นสายอ่าเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตัวช่วยก็คือการขี่เตี้ยนต้งเชอนั่นเองนะคะก็คือเตี้ยนต้งเชอคือรถยนต์ไฟฟ้าคล้ายๆจักรยานไฟฟ้า
<laughs>
ฟ้า
นั่นเองนะคะก็สแกนก็ง่ายดีกับเซี่ยวเชอก็คือเป็นรถเหมือนเป็นรถกระเช้าที่พาเวียนส่งตามตึกในในใน
ตามตึกมอ
ใช่
แคมปัสนั้นๆนะคะแล้วรายวิชาล่ะคะมีรายวิชาอะไรที่น่าสนใจบ้างที่จะไปเรียน
รายวิชาที่น่าสนใจนะคะหลักๆก็จะมีทั้งหมดสามรายวิชาที่รู้สึกว่าไปแล้วแบบตอบโจทย์ในชีวิตก็ค่ะก็คือหนึ่งก็คือรายวิชาทิงลี่ค่ะคือวิชาการฟังค่ะก็จะได้มีโอกาสอาจารย์ที่นั่นนะคะจะมีโอกาสให้เราได้ทิงลี่จริงๆคือทุกคาบค่ะก็จะมีอาจารย์คนจีนพูดแล้วเราก็จดคำตอบบ้างหรือว่าจะฟังคลิปแล้วเราก็มาจดคำตอบพอหลังจากที่เราจดคำตอบเสร็จแล้วอ่ะอาจารย์ก็จะมา test ว่าเราอ่ะฟังได้จริงๆไหมเขาก็จะมีการถามทุกคาบค่ะว่าสิ่งที่เขาพูดไปคืออะไรแล้วเราก็ตอบถ้าอันไหนผิดอาจารย์เขาก็มักจะแก้ให้ให้ถูกต้องค่ะก็ค่อนข้างที่จะสนุกเลยแล้วอีกอันหนึ่งที่สนุกมากก็คือการเอ่อการพูดค่ะคือทุกคาบจะมีการพูดนะคะก็จะให้หัวข้อมาอย่างเช่นอาทิตย์นี้อาจจะแบบแนะนำบ้านเกิดของฉันวอเตอร์เจียเซียงใช่ไหมคะก็เราก็จะต้องทุกคนจะได้มีโอกาสพูดหมดเลยก็ให้พูดคนละหนึ่งนาทีค่ะจะมีการรันคิวจับฉลากทุกอาทิตย์ทำให้เรามีโอกาสได้พูดออกไปและอีกวิชาหนึ่งที่เป็นวิชาสำคัญของเด็กเอกจีนเลยก็ว่าได้ก็คือวิชา เอส เค ค่ะก็ถือว่าเป็นสำคัญมากเพราะว่าไม่ว่าจะชาติไหนๆก็จะต้องเรียนวิชานี้กันเพื่อเอาไปประกอบอาชีพไม่ว่าจะยื่นทุนหรือว่าจะทำงานนะคะก็จะได้มีโอกาสเรียนกับนักศึกษาต่างชาติด้วยค่ะ
อ๋อก็ถือว่าเป็นวิชาที่ค่อนข้างตรงและตอบโจทย์เวลาที่เราไปแลกเปลี่ยนในสองเดือนนะคะได้พัฒนาศักยภาพทั้งทิงซัวใช่ไหมคะทิงซัวคือการฟังและการพูดอ่ารวมถึงการสอบ
ใช่ค่ะ
เอช เอส เค หรือ汉语水平考试ก็คือเป็นการสอบวัดระดับภาษาจะคล้ายๆกับของโทอ่าโทอีกในภาษาอังกฤษอย่างนี้นะคะซึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็จะสามารถวัดระดับความสามารถศักยภาพของเราได้เลยถูกไหมคะแล้วนอกจากนี้เรามีการไป แสดงวัฒนธรรมหรือแลกเปลี่ยนหรือเรียนวัฒนธรรมอะไรอย่างอื่นไหมคะ
ก็มีเยอะเลยนะคะ มีทั้งที่คนจีนมาสอนเรา ก็คือก็จะมีวิชาชงชาจีน หรือว่าวิทักษะการต่อสู้ ก็จะมีพวกอ่าฟันดาบกระบี่กระบอง หรือว่าแม้กระทั่งไปเรียนรู้เกี่ยวกับอ่ายาจีนนะคะ มีการฝังเข็มทำกัวซาค่ะ แล้วก็ถ้าของไทยที่เราไปแลกเปลี่ยนมาก็จะเป็นการพับเหรียญโปรยทาน การสอนภาษาไทย หรือแม้กระทั่งการสอนคนจีนร้องเพลงไทยค่ะ
อ๋อก็ถือได้ว่าเราได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนทั้งวัฒนธรรมจีนแล้วเขาก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยของเราด้วยนั่นเองนะคะก็อย่างเมื่อกี้ที่พูดไปมีการชงชาอย่างเงี้ยชงชาเราเรียกว่าฉาอี้นะคะอ่าก็คือศิลปะการชงชาหรือการ ป้องกันต่อสู้อ่าศิลปะป้องกันป้องกันตัวนะคะเราเรียกว่าอู่สู้นะคะอู่สู้หรืออู่ซูนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะในในการไปเรียนรู้แลกเปลี่ยนมา อ่าทีนี้นะคะอยากจะให้ ลองช่วยแนะนำพูดประโยค อ่าเกี่ยวกับสั้นๆเนาะที่ปกติเวลาเราไปใช้ชีวิตเราจะต้องเจอประโยคอะไรบ้าง เหมือนอย่างเวลาเวลาเอ่อออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างแรกที่จะเจอบ่อยเลยด้วยใบหน้าของเราไม่ใช่สาวจีนเลยไม่ใช่พศจีนเลยก็คือ เขาจะถามอันแรกเลยคือคุณเป็นคนที่ไหนคะ
อ่าซึ่งคนเป็นคุณเป็นคนประเทศไหนภาษาจีนเราจะใช้คำว่า你是哪国人ใช่ไหมคะ你是哪国人แล้วอย่างเวลาเราตอบเราบอกว่า
我是泰国人
อ่า 我是泰国人ก็คือฉันเป็นคนไทยอ่าซึ่งบางทีหน้าตาก็จะดูไม่เหมือนไทย
เป็นคนไทย
<laughs> ใช่ไหมจะบอกว่าอ่าเป็นคุณเธอเป็นคนเวียดนามหรือเปล่าเป็นคนมาเลหรือเปล่าอ่านะคะเป็นไท国人นะคะแล้วถ้าเราไปข้างนอกแล้วเราจะไปถามทางเราไม่รู้จักทางอะทำยังไงมีไหม
ใช่
ก็มีค่ะสมมติถ้าอย่างที่ถ้าทุกคนไปจีนทุกคนก็ต้องไปไม่ท่องเที่ยวก็ไปเรียนอยู่แล้วเราก็จะต้องมีโอกาสไปถามอย่างเช่นสมมติถ้าเราจะไปห้างใช่ไหมคะอย่างถามว่าเออจะไปว่านตานี่ไปยังไงก็ต้องไปถามคนรอบข้างเพื่อที่จะได้ไปทางให้ถูกต้องอะค่ะ
อ่าอย่างบอกไปว่านตาไปยังไงแล้วก็จะใช้คำว่า去万达怎么走去万达怎么走อ่านะคะก็ว่านตาเป็นชื่อสถานที่นั่นเองนะคะอ่า แล้วถ้า เราขี้เกียจเราไม่อยากนั่งรถเมล์ไปเราอ่ะเรียกรถไปเลยตาเชอไปเลยอ่าแบบนี้ประโยคเรา ปกติเราเราก็จะมีการเนาะว่าอ่าฉันเรียกรถแล้วใช่ไหมคะอ่าก็จะพูดว่า我叫车了อ่า我叫滴滴了滴滴ก็คือเป็นโปรแกรมการเรียกรถอัน
ใช่
ใช่
หนึ่งนะคะเหมือนเราบอกว่าเราเรียกแกร็บแล้วอย่างเงี้ยค่ะอ่าหรือบอก我打车了ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าแล้วถ้าเวลาเราพอขึ้นรถไปเราจะเจอสถานการณ์ยังไง
สถานการณ์ที่ถ้าสมมติขึ้นรถไปนี่ถ้าคนเรียกรถจะรู้เลยว่าคนจีนนะคะพอขึ้นรถเขาจะถามว่าเบอร์สี่ตัวหลังคือเราคือเบอร์อะไรค่ะเราจะต้องบอกเบอร์สี่ตัวหลังเราเพื่อที่เขาจะเอาไปลงโปรแกรมของเขาเพื่อว่ายืนยันว่าเธอคือคนที่จองรถฉันมาจริงๆค่ะ
อ่าก็คือ尾机号อ่า手机尾号是多少ใช่ไหมคะ手机尾号是多少ก็คือเลขท้าย ของเบอร์โทรศัพท์ของคุณคือเบอร์อะไรนั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการยืนยัน แล้วเวลาเราจ่ายเงินนะคะ
เราถ้าเวลาเราจ่ายเงินนะคะด้วยอย่างที่บอกมันมีวิธีหลายจ่ายกันหลายวิธีมากบางทีแต่ส่วนมากหนูจะชอบถามเขาว่าเออสามารถจ่ายเป็น
อืม อืม
WeChat ได้ไหมหรือว่าจ่ายทาง Alipay ได้ไหมค่ะ
อ่า ซึ่งประโยครูปแบบประโยคนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า我用微信或者支付宝支付可以吗อ่า我用微信或者支付宝支付可以吗นั่นเองนะคะ แล้วถ้าเราจะเรียก Grab เรียก Delivery อ่า เราควรจะพูดเรียกว่ายังไงดี我叫外卖เนาะ我叫外卖อ่า ฉันจะสั่ง Delivery อ่า หรือเวลาไปหน้าร้าน ใช่ไหมคะ ไปหน้าร้านเนาะ อืม
ในปัจจุบันก็จะไม่ค่อยมีที่เราจะต้องไปพูดเขาจะให้แบบว่ามีการสแกนสั่งออเดอร์เอาอะค่ะ
อ่า เวลาสั่งสแก อ่า ไปถึงเขาก็จะมี คิว อาร์ code ให้เราสแกนข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นรูปประโยคนี้จะเจอบ่อย เขาจะพูดว่า请扫码下单请扫码下单อ่า นะคะ ก็คือสแกน แล้วก็
แล้วก็เดี๋ยวพอพอเราไปถึงอะค่ะบางทีแม่ค้าก็จะถามเราว่ากินที่นี่หรือเราเอาจะเอากลับไปกินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็คือจะทานที่นี่หรือจะ take away นั่นเอง อ่า ก็จะบอกว่า我在这儿吃还是带走อ่า我在这儿吃还是带走นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นประโยคคร่าวๆที่ที่ว่าเวลาเราไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกนั่นเองนะคะ แล้วถ้าไปเราเราไปเรียนล่ะ เจอบ่อยไหม
ประโยค เจอบ่อยค่ะประโยคที่ถามจะคุยกับเพื่อนเสมอว่าพรุ่งนี้เรียนกี่โมงนะแบบว่าเราจะต้องไปเรียนกี่โมงนะเรียนอะไรประมาณเนี้ยค่ะถ้าตอนเช้าเลยจะต้องถามตลอด
เออ อ่า ก็จะถามได้ว่า几点上课เนาะ 几点上课กับเลิกเรียนเนาะ
ใช่
<laughs> มีเริ่มเริ่มเรียนก็ต้องเลิกเรียนอ่ะ几点下课จำนี้คำนี้ต้องจำให้ได้เลย几点下课อ่า เลิกเรียนกี่โมง
แล้วก็ยังมีอีกประโยคนึงค่ะ อันนี้หนูใช้บ่อยสุดๆ เพราะว่าอย่างที่บอกมหาลัยใหญ่มาก หนูก็จะหลงบ่อยมาก
เออ
หนูก็จะถามเพื่อนว่าตึกเรียนอันเนี้ยอยู่ที่ไหน
อ่า ตึกเรียนอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ ขนาดอยู่ในแคมปัสเราก็หลงเนาะ อ่า ก็จะถามว่า这个教学楼在哪儿อ่า这个教学楼在哪儿นะคะ ตึกนี้มันอยู่ที่ไหนนะ อ่า แล้วอย่างในคลาสเรียนล่ะคะ มีไหมประโยคที่จะต้อง
ที่จะพูดกับอาจารย์บ่อยๆด้วยความที่เราเป็นนักศึกษาต่างชาติใช่ไหมคะบางทีอาจารย์อาจจะพูดเร็วบ้างหรือว่าพูดเออด้วยความที่ประเทศจีนก็จะมีสำหลายสำเนียงเราก็อาจจะต้องบอกว่าอาจารย์คะพูดอีกครั้งได้ไหมคะพอดีฟังไม่ค่อยได้ยินค่ะฟังไม่ชัดค่ะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม <laughs> แบบหูหนูแบบว่าไม่ค่อยดีขึ้นมาเลยค่ะ
ไม่ค่อยดีค่ะ
อ่า ใช่ไหมคะ อ่า ก็สามารถพูดได้นะคะว่า可以再说一遍吗可以再说一遍吗อ่า พูดอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ我没听清楚อ่า我没听清楚ก็คือหนูฟังไม่ค่อยได้ยิน อ่า หรือฟังไม่ค่อยเคลียร์นั่นเองนะคะ หรือ นอกจากประโยคเหล่านี้มีประโยคเพิ่มเติมไหมคะที่
ก็จะมีบางคำศัพท์ที่เราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจมากอะค่ะก็อาจจะต้องบอกอาจารย์ว่าเออคำศัพท์นี้เรายังไม่เข้าใจเลยขอให้อาจารย์ยกตัวอย่างเพื่อให้เราเข้าใจยิ่งขึ้นได้ไหม
อืม อืม ซึ่งน่าจะเจอบ่อยสำหรับนักศึกษาต่างชาตินะคะ ก็อาจจะพูดได้ว่า
ใช่
อ่า 我不明白 อ่า ฉันไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ อ่า 能举个例子吗能举个例子吗 อ่า ก็ยกตัวอย่างให้ดิฉันฟังหน่อยได้ไหมนะคะ อ่า โอเคนะคะ ก็วันนี้เราก็ได้มาฟังแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากรุ่นพี่นะคะ ที่ ที่น่าสนใจ เออ คิดว่าไปประเทศจีนมารอบนี้สนุกไหม
สนุก
สนุก
อยากไหม
มากค่ะ
สุดๆค่ะอยากกลับไป
ไป
อยากไปอีก
อีก
อีกใช่ค่ะ
โอ้ ถือว่าการไปเรียนซัมเมอร์ของในประเทศจีนนะคะ ก็อย่างที่เรารู้กันนะคะ ไม่ใช่แค่เรียนภาษาเนาะ เราได้ไปเรียน เรียนรู้วัฒนธรรมทั้งหลายนะคะ แล้วก็ได้ เอ่อ เป็นโอกาสที่เราได้ไปเปิดโลกทัศน์นะคะ สร้างมิตรภาพที่ดีกับ กับ อ่า ชาวต่างชาติอีกด้วยนะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากประโยคนึงเอาไว้นะคะ สำหรับไว้เป็นแรงบันดาลใจกับทุกท่านนะคะ ถึงการเรียนรู้เนาะ อ่า ประโยคนี้ที่จีนเขาจะแปะอยู่ทุกเกือบทุกที่เลย ก็คือคำว่า 学无止境 นะคะ 学无止境 ก็คือการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง
ที่สิ้นสุด
ก็คือแบบ infinity เราเรียนรู้ได้ตลอดทุกที่ทุกเวลานั่นเองนะคะ แล้วก็ อ่า สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็คิดว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาเสนอมาแลกเปลี่ยนกันเนี่ย ก็หวังว่าจะเป็นเนื้อหาที่เป็นประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังนะคะ แล้วก็เพราะภาษาก็คือกุญแจสำคัญในการเชื่อมต่อโลกนะคะ ร่วมถ่ายทอดความรู้เรื่องราวด้านภาษาวัฒนธรรมและการสื่อสารในรูปแบบที่เข้าใจง่าย ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ให้คุณได้เรียนรู้ ร่วมเรียนรู้และพัฒนาการใช้ภาษาต่างประเทศนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกับผู้ ผู้ชมแล้วก็ผู้ฟังใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life นะคะ วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะคะสำหรับท่านใดที่อยากติดตามนะคะ เนื้อหารายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับชมได้ทางช่องทางนะคะ Facebook Fanpage นะคะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า นะคะ สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี ช่อง YouTube Channel นะคะ RMUTTRadio นะคะ แล้วก็คลิปสั้นๆจากช่องทาง TikTok นะคะ ของ RMUTTRadio นะคะ และวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะ สำหรับผู้ที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะ ดิฉันนะคะ อาจารย์ดอกเตอร์พิมพร วัฒนากมลกุลนะคะ
ดิฉันนางสาวณิชาภาปันกำเนิดค่ะ
ดิฉันนางสาวการติดตามรุ่งเรืองค่ะ
พร้อมด้วยทีมงานทุกท่านนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ใจ
ะใจ
ะใจ
เจีย
เจี
เจีย
น
ยน
น
สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับรายการ Chit Chat Corner สนับสนุนองค์ความรู้ด้านภาษาที่จะทำให้คุณเข้าใจภาษาและวัฒนธรรมมากขึ้น สามารถสื่อสารเพื่อพัฒนาตนเอง และการทำงานในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรียนรู้ภาษาเพิ่มเติมกับเราได้ที่ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ บพิตรพิมุขจักรวรรดิ ติดตามรายการย้อนหลังผ่านทางแฟนเพจ Facebook เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี และแฟนเพจ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ บพิตรพิมุขจักรวรรดิ